ตกบาทละสองหมื่นแปดกว่าๆแน่ เลือกเอานะ ว่าอยากจะเป็นคนดี หรือว่าอยากจะเป็นคนรวย
คุณ คุณคะ
นี่เงียบนะ เอามานี่
นี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ย เอาเสื้อคนอื่นไปแบบเนี้ยไม่ดีมั้ง
เป็นคนดีนักเหรอเราอะ ถามสิ เงินเดือนแต่ละเดือนอะเธอได้เท่าไหร่เชียว
หมื่นสอง
แค่หมื่นสองเองเหรอ ดูจากน้ำหนักของทองเส้นนี้แล้วอะ ก็น่าจะประมาณหนึ่งบาท งั้นเอางี้ เราเอาทองเส้นนี้ไปขาย แล้วเงินมาแบ่งครึ่งกัน
แต่ทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะพี่
คิดให้ดีนะ เธอทำงานแต่ละเดือนอะ ได้เดือนละแค่หมื่นสอง แต่ถ้าเธอเอาสร้อยเส้นนี้ไปขาย ยังได้มากกว่าเงินเดือนของเธอทั้งเดือนอีก แล้วอีกอย่างนะ ตอนนี้ราคาทองมันขึ้นอยู่ด้วย ตกบาทละสองหมื่นแปดกว่าๆแน่ เลือกเอานะ ว่าอยากจะเป็นคนดี หรือว่าอยากจะเป็นคนรวย
ก็ได้พี่
ไป งั้นเราเอาทองเส้นนี้ไปขายกันเถอะ ฮัลโหล ฮะ ต้องไปเดี๋ยวนี้เลยเหรอ ได้ได้ได้ เออ เข้าใจละ โทษทีนะ พอดีพี่มีธุระด่วนอะ พี่คงไปร้านทองของเธอไม่ได้แล้วอะ
แล้วแบบนี้จะทำยังไงดีอะพี่
งั้นเอาอย่างนี้ เธอพอมีเงินสดถึงหนึ่งหมื่นไหม
มีในบัญชีอะ
งั้นดีเลย เดี๋ยวพี่จะให้ทองเส้นนี้เธอไปขายนะ แล้วเธอก็โอนเงินมาพี่หนึ่งหมื่นถือว่าเป็นส่วนแบ่งที่พี่ควรจะได้ และส่วนต่างอีกสี่พันนะ ถือว่าเป็นค่าเสียเวลาของเธอก็แล้วกัน อ่ะ
ก็ได้พี่ งั้นบอกเลขบัญชีมาเลย
ได้ได้ได้
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งโอน เธอจะรู้ได้ไงว่าทองเนี้ยเป็นทองของจริง
แล้วนี่คุณมายุ่งอะไรด้วยอ่ะ ก็ต้องเป็นทองจริงดิ ใครเขาจะใส่ทองปลอมมาเดินเล่นกันอ่ะ
งั้น คุณเอาทองนี้ไปขายสิ แล้วโอนค่าส่วนแบ่งให้น้องเขาหมื่นหนึ่ง คุณกล้าไหม
นี่มันอะไรกันเนี่ย
นี่คุณ คุณกำลังโดนหลอกอยู่นะ เธอคนนี้กับคนที่ทำทองตกเนี่ยเป็นพวกเดียวกัน และทองที่ถืออยู่เนี่ยก็เป็นทองปลอมด้วย
เฮ้ยเหยื่อมาแล้วเว้ย เตรียมตัวทำงาน
คนนี้แหละ
ปลา
ได้ได้ได้
ที่มันก็
ฝากไว้ก่อนนะ
นี่คุณ จำเอาไว้นะ อย่าคิดเอาของใครฟรีๆโดยที่ไม่ลงทุนอะไรเลย เพราะบนโลกใบนี้ มันไม่มีของฟรีหรอกนะ อย่าให้ความโลภเนี่ยมันเข้ามาครอบงำจิตใจของคุณ เพราะคุณค่าของคนเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่เงินหรือของนอกกาย
ขอบคุณนะคะพี่
ครับ คราวหน้าเนี่ยก็ระวังไว้หน่อยนะครับ
คุณ คุณ คุณทำทองตกอะค่ะ
เงียบไว้เถอะนะ พี่ว่านะ เราเอาทองเนี้ยไปขายแล้วเอาเงินมาแบ่งกันดีกว่า
พี่เป็นใครเนี่ย ทำแบบนี้ไม่ดีมั้ง
น้องลองคิดดูดีๆนะ ถ้าเกิดเราเอาทองเนี้ยไปขายแล้วเอาเงินมาแบ่งกัน เผลอๆอาจจะได้มากกว่าเงินเดือนที่น้องมีอยู่ก็ได้ ลองคิดดูให้ดีนะ
โอเคค่ะ
เอ่อ โทษที พอดีพี่มีธุระด่วนต้องรีบไปอ่ะ เอ่อ งั้นน้องมีเงินสดสักห้าพันไหมล่ะ เอามาให้พี่ก่อนห้าพัน แล้วที่เหลือน้องเอาไปขายกำไรยังไงน้องเอาไปหมดเลย โอเคไหม
โอเคค่ะ หนูมีเงินสดพอดีเลย
นี่คุณ ผมขอซื้อทองนี้ต่อได้ไหม คราวที่แล้วเนี่ยฉันให้โอกาสพวกแกแต่พวกแกเลือกที่จะทำแบบเดิมอีก อาชีพสุจริตมีให้ทำตั้งเยอะตั้งแยะแต่กลับเลือกที่จะไม่ทำ ไม่ได้อายใจบ้างหรือไงฮะ คนแบบพวกแกเนี่ยนะอยู่ไปก็สร้างความเดือดร้อนให้กับสังคม นู่นไปอยู่คุกนู่นเพื่อนแกรออยู่